การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา รายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษารอบที่ หนึ่ง ระยะ หก เดือน ของนายชยาทิต ช่างบุ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ประวัติส่วนตัว นายชยาทิต ช่างบุ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษ จากสถาบันราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี จบปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มบรรจุครั้งแรกในตำแหน่งครูผู้ช่วยที่โรงเรียนตะแบกวิทยา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบอน จังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนบ้านหนองบอน ตั้งอยู่บ้านหนองบอน หมู่ สิบห้า ตำบลเลิงแฝก อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทิศทางการพัฒนา โรงเรียนบ้านหนองบอนมีวิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน บนพื้นฐานความปลอดภัยและความมั่นคง ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามพันธกิจ เร่งรัดการยกระดับคุณภาพผู้เรียนให้ได้ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและมีความมั่นคงปลอดภัย พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถปฏิบัติงานได้เต็มศักยภาพ และบริหารจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน รูปแบบการบริหารสถานศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านหนองบอน ใช้โมเดลพัฒนาสถานศึกษา ห้า เอส หก จี โมเดล ได้วิเคราะห์บริบทพื้นที่เพื่อนำมากำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ โดยใช้หลักการศึกษาเชิงวิชาการ ขับเคลื่อนกระบวนการโดยกลยุทธ์ ห้า เอส การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการ การศึกษาที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยและมั่นคง การพัฒนาผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา และมุ่งเน้นเพื่อให้ได้คุณภาพ หก จี ได้แก่ด้านผู้เรียน ด้านบริหารจัดการ และด้านการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคนิคกระบวนการวงจรคุณภาพ การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีหลักสูตรสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี แผนการจัดซื้อจัดจ้าง แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นกระบวนการเรียนการสอน ให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และประเมินผลตามสภาพจริง เมื่อดำเนินการตามแผน มีการรายงานผลการดำเนินงานโครงการ เพื่อทำการสะท้อนผล นำไปปรับปรุงและพัฒนา ด้านงบประมาณ มีการประชุมวางแผนการบริหารงบประมาณ ระดมทรัพย์ภาคีเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนพัฒนา การบริหารงานบุคคล มีการส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง การบริหารงานทั่วไป มีการปฏิสัมพันธ์ชุมชน ภาคีเครือข่าย และการเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน ผลการดำเนินงานตามนโยบาย ด้านความปลอดภัย มีการแต่งตั้งคณะทำงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดตั้งเวรยาม และติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในบริเวณโรงเรียน ด้านโอกาส นักเรียนได้รับบริการด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงและเสมอภาค ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ คือการศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน คือ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ และ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี ผลการดำเนินงาน ศึกษาบริบท ประชุมวางแผนจัดทำโครงการและแผนงานต่างๆ ดำเนินการตามแผน มีการกำกับติดตามตรวจสอบเพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ เผยแพร่ข่าวสาร รายงานผลการดำเนินงาน และปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น